ต่อไปเป็นการฝึกเอาตัวรอดของลูกศิษย์ครูเบิร์ดวันนี้พามาทดสอบกำลังใจน้ำลึก 3 เมตรสนามกอล์ฟทบ ฝึกนาทีชีวิตการเอาตัวรอดในการตกน้ำตกท่าไม่มีแว่น ไม่มีชุดว่ายน้ำเกิดอุบัติเหตุทางน้ำต้องวิ่งเข้าฝั่งเป็นเอาตัวรอดเป็นตั้งสติมา ลูกที่หนึ่งนินจาโดด โดดลงไปแล้วครับนินจาคนแรกดูนะครับ รอดไม่รอดขึ้นมาผ่อนจมูกวิ่งแล้ว ลูกที่สองเนยแล้ว ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้น้ำลึก3 เมตร ฝึกให้ชินตั้งสติให้ได้ ลูกที่สามจ๋าจ้าโดด ลูกที่สี่เอ็มเคโดด ลูกที่ห้าน้องทำโดดเลย เอาละครับเป็นการสวนสนามเอาตัวรอด ฝึกให้ชิน ฝึกให้เอาตัวรอดเป็นนะครับ เรียนมาไม่ให้เสียของว่ายเป็นว่ายน้ำได้ เหตุการณ์ฉุกเฉินต้องเอาตัวรอดเป็นเข้าฝั่งเป็น น้ำลึกต้องเอาตัวรอดเป็นมิใช่เรียกหาคนช่วย แล้วเมื่อไหร่คนจะมาช่วย กู้ภัยจะมาเมื่อไหร่อีก30 นาที1 ชั่วโมงมา ผ่อนจมูกกดหน้าลงนายทำแล้ววิ่งมาให้ได้ นายทำก้มหน้าลงมือให้มีประโยชน์มือให้เป็นประโยชน์ มือให้เป็นประโยชน์ เป็นไงทำอย่าโคม่านะทำมาให้ถึงไม่หือกล้องจับอยู่เร็วๆ ฝึกให้มีทักษะเอาตัวรอดคือวิ่ง ร่างกายมันต้องมีอากาศตลอด โอเค